ครับก็ขอสวัสดีสมาชิกมวยหูแฮปปี้มวยไทยและท่านผู้ติดตามช่อง YouTube มวยหูแฮปปี้มวยไทยทุกท่านนะครับวันนี้วันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมมวยหูแฮปปี้มวยไทยมาวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกของรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด ประจำวันอาทิตย์ที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งมวยจะทำการแข่งขันตามเวลาปกติก็คือเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบ นาทีเหมือนเดิมนะครับ สำหรับรายการมวยช่องเจ็ดก็ถือว่าเป็นรายการมวยที่ผมได้ข้อมูลมวยมาอัปเดตที่สุดแล้วนะครับนะก็มีมวยเปลี่ยนหนึ่งคู่นะครับนะผมผมวิเคราะห์ไว้เสร็จไว้แล้วแหละแต่ว่าก็รอมวยเปลี่ยนรอความชัดเจนนะครับนะก็มวยเปลี่ยนก็เป็นไปตามรูปหน้าปกนะครับหน้าปกที่ผม ทำขึ้นคลิป YouTube นี่นั่นเองนะครับนะเพราะว่าเป็นข้อมูลที่อัปเดตที่สุดแล้วนะครับ สำหรับผลงานการพากย์หรือว่าการชี้ตัวเล่นก่อนชกนะครับนะการออกใบเขียวของผมช่องเจ็ดสี ก็คู่ที่หนึ่งยอดกุมารรถสวยจ่าเจตนี่ขึ้นไปก็ เรทเปิดอยู่ที่ทางด้านขอบแดงครับประมาณเจ็ดต่อแปด ห้าต่อสิบแปดก็เรทมาไหลรองนะตอนแรกมันอาจจะไหลอาจจะไหลไปทางด้านของยอดกุมารก็จริงแต่ว่าเวลาขึ้นเวทีแล้วเนี่ยน้ำเงินในตัวใหญ่นะตัวใหญ่กว่านะครับนะก็เลยให้เข้าไปเรียกด้านของไฟแดงก่อนเพราะว่าฝ่ายน้ำเงินนั้นหยุดไปนานนะครับนะก็เราไม่รู้ว่าสภาพร่างกายเป็นอย่างไรเมื่อยอดกุมารเป็นต่อ สามหนึ่ง ก็สั่งให้ออกตัวทันทีนะครับย้ำให้ออกตัวตลอดนะครับเพราะว่าวายุน้อยตัวใหญ่กว่านะครับนะตัวใหญ่กว่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าวายุน้อยอยู่ได้ในโอกาสที่ยอดกุมารจะแพ้ก็มีมากเช่นกันเพราะยอดกุมารก็ไม่ใช่มวยเก่งนะครับนะก็พอเป็นต่อ สามหนึ่ง ก็ให้สมาชิกออกตัวไปลุ้นทางด้านของวายุน้อยนะครับนะคู่นี้ชี้เล่นก่อนชกก็ถือว่าแพ้ไปแต่ว่าในการภาคการเชียร์ถ้าออกตัวก็ถือว่ารับประทานกินสองข้างนะครับคู่ที่สองนี่ผมก็สวนกันทั้งประเทศนะครับนะคนอื่นนี่เขาอาจจะชอบไม้ซางเงินกันแต่ว่าสำหรับผม วิเคราะห์ไว้ทางฟันธงหลังช่างทางช่อง YouTube ก็ชอบไปเรื่องของตะวันฉายนะครับนะอ่านว่าตะวันฉายฝีมือมวยดีกว่าและก็ไม่เคยแพ้นอกใครมาก่อนถ้าเกิดว่าอยู่ได้นะครับนะไม่หล่นในปลายๆก็ชนะพลิกชนะได้นะครับนะคู่นี้ก็ถือว่า สวนกันทั้งประเทศไปเลยนะครับนั่นได้ใบเขียวเนี่ยผมบอกเลยว่าสวนทั้งประเทศนะครับ คู่ที่สามนี่ผมก็ให้เข้าไปที่ทางด้านของเก้าล้านนะครับนะก็ ราคาดีๆก็เข้าไปนะครับนะเก้าล้านก็เป็นฝ่ายชนะนอกไป คู่เอกก็เป็นใบเด็ดตัวเด็กเล่นนะครับนะฉลามดำหน่อยก็ศาลานะครับนะนาย ฉลามดำก็เป็นฝ่ายชนะคะแนนไปแต่ว่าราคานี่พลิกมาเป็นทางด้านของฉลามดำต่อด้วยนะครับนั้นมันพลิกมาเป็นทางด้านของเพชรแสนสุขด้วยนะครับนะพลิกข้ามมาที่เพชรแสนสุขด้วยเพราะว่าฉลามดำก็ถือว่ายังชกไม่เก่งเพียงแต่ว่ายกที่สี่ต่อยหมัดหล่นได้นับนะครับก็เลยชนะสบายๆนะครับส่วนคู่ที่ห้านี่ขึ้นไปก็ให้เล่นไปที่ทางด้านของเพชรตะวันอนิตยาพรนะครับนะก็ปรากฏว่าทางด้านของ เพชรตะวันนี่ก็เป็นต่อประมาณหลายหนึ่งแหละนะแล้วก็มาโดนศอกแพ้แตกไปนะ <laughs> แพ้แตกไปตอนที่ตอนที่กรรมการจับแพ้แตกในในเวทีเขายังตั้งแดงต่ออยู่แต่ว่าพอกรรมการให้หมอดูแผลปุ๊บนี่ผมส่งเสมอน้ำเงินเลยนะข้ามมาเสมอน้ำเงินทันทีแล้วก็กรรมการบอกชกไม่ได้แผลแตกเยอะนะครับนะก็เป็นนั้นว่าทางด้านของสกาต่อคนอื่นก็เป็นฝ่ายชนะคะแนนไปนะครับ <coughs> อันนี้ก็เป็นผลงานการพากย์ช่องเจ็ดนะก็ถือว่าสมาชิกก็คงจะพอมีกำไรกำไรกันนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยครับเดินเข้าตู้ดูว่ายังสู้เขาไม่ได้ตัวรุนตัวเชียร์มาช้าข้อมูลมวยก่อนชกมีน้อยนะของผมในจะวิเคราะห์ชั้นเชิงมวยก่อนชกโดยละเอียดให้กับสมาชิกฟังเพื่อที่ประกอบการตัดสินใจทุกคู่นะครับผมจะวิเคราะห์มวยก่อนชกที่ผมพากย์ทุกคู่นะครับนะผมไม่ผมไม่สามารถที่จะพากย์มวยโดยที่ไม่วิเคราะห์มาเลยไม่ได้นะครับนะเพราะว่าผมต้องให้ข้อมูลกับสมาชิกให้มากที่สุดนั่นเองนะครับนะก็มวยหู วี ไอ พี ครับนะพกเครื่องเข้าเวทีก็เดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท สัปดาห์ละห้าร้อย บาท รายวันก็วันละสามร้อย บาท ถ้าฟังเฉพาะวันอาทิตย์วันเดียวมวยหู วี ไอ พี ก็คิด หนึ่งพัน บาทนะครับมวยหูพันกลองก็เดือนละ หนึ่งพัน บาท สัปดาห์ละสามร้อย รายวันก็วันละสองร้อย แต่ถ้าเกิดว่าฟังเฉพาะวันอาทิตย์วันเดียวก็เดือนละหกร้อย บาทนะแต่ที่พิเศษสุดก็คือฟังเฉพาะช่องเจ็ดช่องเดียวในเป็นมวยหูนะครับผมคิดหนึ่งร้อย บาทนะครับนะตอนนี้ก็มีเสียงเรียกร้อง อยากจะฟังมวยช่องเจ็ดโดย โดยผ่านหู วี ไอ พี พกเครื่องเข้าเวทีด้วยนะครับนะก็เดี๋ยวเดือนหน้าผมจะดำเนินการให้นะครับนะตอนนี้ก็สั่งเครื่องมาเพิ่มนะครับนะเพื่อที่จะทำมวยหู วี ไอ พี เฉพาะช่องเจ็ดนะก็คิดค่าบริการหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับอันนี้สมาชิกเขาเสนอมาเองนะ ว่าถ้าเขาอยากจะฟังมวยหู วี ไอ พี ช่องเจ็ดช่องเดียวโดยให้พกเครื่องเข้าเวทีไปด้วยเนี่ยเขาจะให้ค่าบริการเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับนะซึ่งผมเองก็กำลังเตรียมเดี๋ยวเดี๋ยวเดือนหน้าให้บริการได้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับมวย วี ไอ พี เฉพาะช่องเจ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ <coughs> สำหรับลายเสียงก็เป็นลายเสียง วี ไอ พี ภาคพกเครื่องเข้าภาคในเวทีแล้วก็เป็นความไว ห้าจี ด้วยนะครับใช้เครื่อง ห้าจี นี่ภาคภาคเลยนะไม่ต้องผ่านกล่องเพราะฉะนั้นจะเสียงจะไม่ไม่ไม่วิ่งผ่านกล่องให้เสียเวลานะครับนะก็จะไวกว่ามวยหูที่ภาคอยู่ที่บ้านเลยนะเพราะว่าสมาชิกเขาเทียบให้แล้วนะครับว่าลายผมเนี่ยไวกว่ามวยหูที่ภาคอยู่ที่บ้านไวกว่าลายเสียงก๊อปไวกว่ามวยหูก๊อปด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้นก็เดือนละสี่ร้อยบาทนะครับภาคกันเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับส่วนวันพฤหัสนะครับวันพฤหัสก็คือผมจะภาคมวยวันพฤหัสอีกหนึ่งวันแต่ว่าจะเป็นการคิดแบบรายวันนะครับมวยหู วี ไอ พี พกเครื่องเวทีวันพฤหัสก็สามร้อยบาทมวยหูพันกล่องก็สองร้อยบาทแล้วก็ลายเสียงพีคิดร้อยเดียวนะพรุ่งนี้มวยเก้าคู่เนี่ยผมวิเคราะห์ไว้เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับนะแล้วก็พรุ่งนี้ก็เดินทางไปภาควันพฤหัสเหมือนเดิมนะมวยหูอะไรต่างๆก็เหมือนเดิมครับนะมวยลายเสียงเก้าคู่ก็คิดเพียงแค่ร้อยเดียวนะครับนะสนใจอยากสมัครกับผมแบบไหนอย่างไรก็สามารถโทรมาสมัครกันได้ที่ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด แปด ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด แปด หรือ ไอ ดี ไลน์ ผมก็อยู่ใต้คลิปทุกครั้งนะครับท่านใดที่เข้ามาฟังผมวิเคราะห์มวยและคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ให้ผมหนึ่งครั้งสำหรับคนที่ทำงานจริงจังและก็จริงใจนะครับในการหาข้อมูลมวยของให้กับสมาชิกนั้น ไม่มีการกักเลยนะครับนะไม่ว่าจะเป็นสมาชิกผมจะฟังผมหรือไม่หรือว่าจะไปฟังใครผมก็ให้ข้อมูลโดยละเอียดนะครับนะแล้วก็อย่าลืมแชร์ออกไปนะครับเพื่อที่จะให้ท่านอื่นๆได้เข้ามาฟังข้อมูลใหม่ๆการวิเคราะห์มวยของมวยหูคนหนึ่งนะที่ ต้องบอกว่า เคยมีคน ให้ฉายาว่าผมเป็นมวยหูหางแถวนะ เขาบอกว่าจะไม่มีคนฟังใครเขาจะมาฟังอะไรประมาณนี้นะครับนะก็ทุกวันนี้ผมก็กำลังจะเข้าปีที่สิบสองแล้วนะครับภาคมวยในเวทีเป็นปีที่สิบสองนี่ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นไม่น่าจะมีอะไรที่เป็นที่น่าสงสัยอีกต่อไปว่าผมภาคมวยกันแบบไหนอย่างไรสัปดาห์หนึ่งมีคนฟังผมทั้งมวยหูมวยลายทั้งหมดประมาณหกร้อยกว่าคนนะครับนะมวยหูที่มีคนฟังถึงหกร้อยกว่าคนย่อมแสดงให้เห็นว่าไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนนะครับนะการวิเคราะห์ผมการวิเคราะห์มวยของผมก็น่าจะเป็นการบ่งบอกได้ในระดับหนึ่งว่าผมเป็นผู้มีความรู้ในเรื่องของข้อมูลมวยในเรื่องของการวิเคราะห์มวยเป็นอย่างดีนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเวลาผมพากย์มวยก็จะ พากย์มวยแบบไม่เป็นรองใครด้วยนะครับนะเพราะว่าอยู่ในเวทีด้วยกัน <coughs> ก็มาว่ากันที่มวยคู่ที่หนึ่งครับนะมวยคู่ที่หนึ่งของรายการช่องเจ็ด นัดนี้นะครับนะเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงซึ่งเป็นการปรับเปลี่ยนนะครับนะปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับนะคือเดิม <coughs> คือเดิมทีเนี่ยทางด้านของ เดิมทีนี่ทางด้านของเพชรกำนันสิทธิ์กำนันนิรันดร์จะพบกับทางด้านของสายนาทีเป็นคู่ที่หนึ่งนะแต่ว่าทางด้านของแก้วนาคาและก็สิงห์อีสานเนี่ยถอนออกไปก็เลยปรับใหม่นะครับนะเป็นให้ทางด้านของเพชรกำนันเป็นคู่ที่สองแล้วก็เอาคู่ใหม่มาเพิ่มนะครับนะสำหรับมวยที่สำหรับมวยที่มาเพิ่มใหม่นะครับมวยที่มาเพิ่มใหม่ <coughs> ยกมาเอามาทั้งคู่เลยนะครับนะคู่ที่หนึ่งก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงสอนท่านนงรถสวยจ่าเจ็ดพบกับทางด้านของฝ่ายมันคีเลียนพุ่มพันม่วงมวยคู่นี้ชกกันพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสี่ปอนด์นะครับสำหรับทางด้านของฝ่ายแดงสอนธนงสอนธนงก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างก็ดูว่าจะสูงยาวได้ลอยกว่าเล็กน้อยทรงมวยก็ฝีมือบุบุญเข่าในครับรู้ครับได้เก็บการวุฒิของชกนี่ทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงนอกวงในก็ดูว่าจะเก่งใกล้เคียงกันนะแต่ว่าอาวุธมวยก็ดูว่ายังไม่หนักแรงและก็เหลี่ยมตัวอะไรต่างๆก็ดูว่าจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับนะก็ดูว่ายังเป็นมวยอาจจะ อาจจะยังไม่ค่อยเก่งมากนะครับสำหรับทางด้านของฝ่ายแดงสอนธนง ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านสอนธนงปัจจุบันอายุ สิบสี่ ปีต้องดูด้วยนะครับว่าทางช่องเจ็ดจะให้ชกสองพักสองหรือไม่นะครับนะซึ่งวันนั้นผมเองก็จะบอกสมาชิกแน่นอนว่าชกสองพักสองหรือไม่นะครับนะก็ ส่วนสูงนี่ก็หนึ่งร้อยหกสิบนะจากโคราชครับกระดูกมวยก็ชกมาประมาณสักเจ็ดสิบไฟต์ปล่อยๆก็สี่สิบเจ็ดกิโลกรัมเวทชกประจำก็อยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยสามปอนด์ปีหกเจ็ดชกมาแล้วเจ็ดครั้งแหละก็ชนะคะแนนสองครั้งเพราะว่าอาวุธมวยไม่หนักแรงนะครับนะแล้วก็แพ้สี่ครั้งเป็นการแพ้น็อกหนึ่งครั้งนะครับแพ้สามครั้งเป็นการแพ้น็อกหนึ่งครั้งแล้วก็เสมอหนึ่งครั้งชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดในสิบสามครั้งเคยชนะน็อกคู่ชกหนึ่งครั้งในยกที่สามและก็เคยแพ้น็อกคู่ชกหนึ่งครั้งในยกที่สามเช่นกันนะครับแต่เคยชกที่ช่องเจ็ดมาแล้วหนึ่งครั้งก็แพ้คะแนนนัดล่าสุดนี่เองนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายเงินคีเลียนพุ่มพันม่วงปัจจุบันนี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่ <coughs> รูปร่างนี่ดูว่าจะเป็นรองเล็กน้อยนะครับนะทรงมวยก็ประเภทฝีมือบูบุญเข่าในครับรู้ก็ได้เก็บกันวุฒิทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงในเก่งกว่าวงนอกนะทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงแล้วก็เป็นมวยที่มีเหลี่ยมตัวหักล้มเททิ้งนี่เก่งเลยนะแล้วก็ทางมวยนี่ก็ถือว่าจะเดินมวยแล้วก็ไม่แพ้มวยซ้ายด้วยครับสำหรับด้านของคีเลียนนะครับ ข้อมูลทางด้านคีเลียนปัจจุบันอายุ สิบหก ปี หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เซนจากนครศรีกระดูกมวยก็ชกประมาณสัก ห้าสิบ ไฟต์ในกระดูกนี้เป็นรองปล่อยๆ สี่สิบเก้า กิโลกรัมก็มากกว่าทางด้านฝ่ายแดง สอง กิโลก็ถือว่าใหญ่กว่านะครับเดี๋ยวชกประจำก็ หนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยสาม ปอนด์ปี หกเจ็ด ชกไปแล้ว ห้า ครั้งก็ชนะ สี่ นะเป็นการน็อก หนึ่ง ครั้งในยกที่สอง และก็แพ้คะแนน หนึ่ง ครั้งครับชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้ก็ สิบ ครั้งนะเคยชนะน็อกผู้ชกในเวทีเมืองกรุง สาม ครั้งในยกที่ สอง สาม สี่ และก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนัดนี้ผมก็อ่านว่าทางด้านของคีเลียนน่าจะยืนระยะครบ ห้า ยกนะครับนะเคยชกที่ช่องเจ็ดมาแล้ว สอง ครั้งก็แพ้คะแนนทั้ง สอง ครั้งเลยนะครับ <coughs> มวยคู่นี้ขึ้นเวทีไปนะครับนะก็ รูปร่างในด้านของสอนธนงนี่จะสูงลอยกว่าแต่ว่าดูว่าจะบางกว่านะครับนะทางมวยนี่จะต้องเป็นทางด้านของคีเลียนครับที่จะต้องฝ่ายเดินเข้าหาส่วนทางด้านของสอนธนงก็คงจะตั้งรับแนวทางเดินบางตั้งโต้อยู่ข้างเชือกนะเหลี่ยมตัวอะไรต่างๆเหลี่ยมในจังหวะไล่แขนอะไรต่างๆนี่คีเลียนดีกว่าส่วนวงนอกนี่ผมดูว่าทางด้านของสอนธนงก็เตะซ้ายแม่นเช่นกันนะครับนะต้นๆก็คงจะคู่ขี้สูสีนะแต่ว่าปลายๆนี่ผมอ่านว่าคีเลียนเนี่ยหักทางด้านของสอนธนงล้มสัก สองสาม ทีนี่ก็น่าจะหาตัวผู้ชนะได้เลยเพราะว่าสอนธนงเป็นมวยไม่มีเหลี่ยมนั่นเองนะครับ ชี้ตัวชอบกันช่างก็ยังชอบไปที่เรื่องของคีเลียนพุ่มพันม่วงนะครับคู่ที่สองครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงเพชรกำนันสิทธิ์กำนันนิรันดร์พบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินสายนาทีวรวุฒิรุ่งโรจน์มวยคู่นี้ชกกันที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์สำหรับทางด้านของฝ่ายแดงเพชรกำนันสิทธิ์กำนันนิรันดร์ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างก็ดูว่าจะสูงยาว อาจจะดูว่าจะเสียเปรียบเล็กน้อยด้วยนะครับนะทรงมวยก็ประเภทเดินหน้าท้าชนเข้าในเดินหน้าท้าชนเตะขาเจาะยางขว้างกระจกตบหมัดศอกลุ้นหล่นหลับนับนกได้ก่อนนะครับนะวงในก็มีก็พอมีนะครับนะแต่ว่ามีทั้งขึ้นคอมีทั้งเอวตามจังหวะมวยนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของด้านเพชรกำนันสิทธิ์กำนันนิรันดร์ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนจากจังหวัดอุบลกระดูกมวยก็ชกมาประมาณสัก ยี่สิบกว่าไฟต์ชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดใน ห้า ครั้งก็ชนะ สี่ ครั้งเป็นการน็อกสองครั้งในยกที่ สาม ทั้ง สอง ครั้งเลยเพราะฉะนั้นจะต้องอาวุธมวยหนักแรงแน่ๆเลยนะครับแล้วก็แพ้คะแนนหนึ่งครั้งนะครับ ยังไม่เคยชกที่ช่องเจ็ดมาก่อนนะครับนะก็เป็นมวยที่เข้ากรุงมาตั้งแต่ปีหกสามแหละแต่ว่ามาต่อยครั้งสองครั้งแล้วก็หยุดหายไปนานนะก็มีแต่ชนะเขาแต่ว่าไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงเพราะว่าชกกันเพียงห้าครั้งเท่านั้นเอง ส่วนทางด้านของฝ่ายนุยสายนาทีสอรุ่งโรจน์นะครับสายนาทีสายนาทีก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่ก็ดูว่าจะสูงยาวได้ลอยกว่าเล็กน้อยทรงมวยก็ฝีมือบุบุญเข่าในครับรู้กับได้เก็บการวุฒิทำได้ดีมีทั้งนอกปีตในชกวงนอกวงในก็ดูว่าจะเก่งใกล้เคียงกันนะครับนะ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของสายนาทีสรุ่งโรจน์ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสอง ปีก็แก่กว่า หนึ่ง ปี หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนก็สูงกว่า สอง เซนจากจังหวัดเชียงราย ก็ตามสไตล์มวยเหนือนะครับนะชกเวทีเมืองกระดูกมวยก็ประมาณสัก สี่สิบ ไฟซ้อมอยู่ที่น่าจะ พี เค นะครับนะสำหรับสายนาทีนะปล่อยๆก็ ห้าสิบห้า กิโลกรัมเวทชกประจำก็ หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ปี หกเจ็ด นี่ปี หกเจ็ด นี่ก็ชกไปทั้งหมดนี่ก็ปี หกเจ็ด นี่ชกไป หก ครั้งนะก็ชนะ สี่ เป็นการน็อกสองครั้ง ในยกที่หนึ่งทั้งสองครั้งแหละแล้วก็แพ้แล้วก็แพ้สองครั้งนะครับนะเป็นการแพ้น็อกหนึ่งครั้งในยกที่สี่ครับชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี่ก็สิบห้าครั้งนะ น็อกคู่ชกห้าครั้งเป็นการน็อกภายในสามยกทั้งหมดเลยนะครับนะแล้วก็ แพ้น็อกสามครั้งเป็นการแพ้น็อกในยกที่สอง สาม สี่เคยชกที่ช่องเจ็ดมาแล้วสามครั้งก็ชนะน็อกสองครั้งแล้วก็แพ้น็อกหนึ่งครั้งนะครับ สำหรับมวยคู่นี้ครับมวยคู่นี้นี่ทางด้านของเพชรกำนันนี่ก็เคยชนะมานะครับนะเคยชนะทางด้านของแสงนาทีมาแล้วเมื่อวันที่สิบแปด กันยาที่ผ่านมานี่เองนะครับนะวันนั้นก็เป็นมวยสัญจรที่อุบลนะก็ ทา <clears throat> งด้านของเพชรเพชรกำนันเนี่ยก็เป็นมวยที่อุบลนะครับเพราะฉะนั้นทางด้านของแสงนาทีก็เลยแพ้ไปนะครับนะก็มาเจอกันใหม่วันนี้ทางมวยก็คงจะเป็นทางด้านของฝ่ายแดงเพชรกำนันครับนะที่ประเภทเดินเตะขาเจาะยางขว้างเจาะมาศอกลุ้นนอนหลับนับน็อกได้ก่อนนะครับนะส่วนทางด้านของแสงนาทีถ้าจะชนะได้ก็คงจะต้องลุ้นปลายๆนะครับนะเพราะฉะนั้นผมก็ยังเห็นว่าต้นๆน่าเข้าทางด้านของเพชรกำนันก่อนเพราะว่าเคยชนะมาแล้วนะครับนะก็ชนะจริงนะผมดูแลชนะจริงดูคลิปการชกแล้วก็ถือว่าชนะจริงนะครับแต่ว่านั่นเป็นการชกที่ต่างจังหวัดเราก็ อาจจะยังไม่สามารถเทียบเคียงอะไรได้เพราะเป็นการชกในบ้านของทางด้านของเพชรกำนันด้วยนะครับนะส่วนทางด้านของสายนาทีซึ่งเป็นมวยทางเหนือก็ไปเยือนนะครับนะวันนั้นนี้ก็ถือว่าแพ้จริงมาเจอกันใหม่ที่ช่องเจ็ดนี่สายนาทีได้เปรียบแน่นอนนะครับนะสายนาทีได้เปรียบแน่นอนแต่ผมก็ยังอ่านว่าถ้าทางด้านของเพชรกำนัน เตะขาต่อยหมัดฟันศอกไปก่อนยังไงก็ได้ลุ้นก่อนนะครับนะชอบตอนนี้ก็ยังชอบไปที่ด้านของเพชรกำนันศิษย์กำนันนิรันดร์เคยชนะมาแล้วคงไม่กลัวนะครับคู่ที่สามครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงเพชรบุญชอบสภาราชพบทางด้านของฝ่ายวันด่วนหนึ่งทูทางด่วนมวยคู่นี้ชกกันที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดปอนด์ก็ถือว่าเป็นมวยตัวใหญ่นะครับนะเป็นมวยเวทใหญ่นะครับสำหรับทางด้านของฝ่ายแดงเพชรบุญชอบนะครับนะเพชรบุญชอบก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างก็ดูว่าจะสูงยาวทรงมวยก็ฝีมือผู้บุญเข่าในครับลูกกับได้เก็บการวุฒิทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงนอกเก่งกว่าวงในเล็กน้อยนะทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแรงแล้วก็เป็นมวยมีเหลี่ยมนะเข่าในนี่ถือว่าเหลี่ยมหักล้มเตะทิ้งนี่ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับนะกระดูกเบอร์บูมการผ่านมวยก็ถือว่าแข็งโป๊กนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านเพชรบุญชอบสภาราชปัจจุบันอายุ ยี่สิบสี่ ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เซนจากบุรีรัมย์กระดูกมวยก็ชกมาเป็นร้อยซ้อมอยู่ที่สภาราชปล่อยๆก็ หกสิบเจ็ด กิโลกรัมเวทชกประจำก็ประมาณสัก หนึ่งร้อยสามสิบแปด นัดนี้ช่วง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ก็ถือว่าเพิ่มเวทขึ้นมาอีก สาม ปอนด์นะครับนะปี หกเจ็ด ชกไปแล้ว สี่ ครั้งก็ชนะ สอง ครั้งเป็นการ เป็นการแพ้สองครั้งนะครับนะแล้วก็แพ้น็อกหนึ่งครั้งชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้สามสิบห้าครั้งแหละเคยแพ้น็อกให้ทางด้านของชกห้าครั้งแล้วก็ยังไม่เคยชนะน็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนัดนี้ผมก็เลยอ่านว่าไม่น่าจะน็อกทางด้านของคู่ชกได้นะครับนะเคยชกที่ช่องเจ็ดมาแล้วหนึ่งครั้งก็แพ้คะแนนไปนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายเมืองด่วนหนึ่งชูทางด่วนด่วนหนึ่งชูทางด่วนก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่ก็ดูว่าจะสูงยาวประเภทปาดหัวตัวเท่านะทรงมวยก็ประเภทฝีมือบูบุญเข่าในครับลุกรับได้เก็บการวุฒิของชกนี่ทำได้ดีมีทั้งนอกบิดตัวไหนชกวงนอกเก่งกว่าวงในเล็กน้อยทรงมวยก็จะแข็งแกร่งแข็งแรงตลอดเกมนะครับข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านด่วนหนึ่งชูทางด่วนปัจจุบันอายุสิบเก้าปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนก็ปาดหัวตัวเท่านะจากกาฬสินธุ์ซ้อมอยู่ที่ น่าจะซ้อมอยู่ค่ายเกียรติพันธมิตรนะครับนะปีหกเจ็ดนี่ชกไปแล้วหนึ่งครั้งก็เสมอกันเสมอมานะครับนะชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดในสิบห้าครั้งเคยแพ้น็อกคู่ชกสามครั้งเป็นการแพ้น็อกภายในสามยกทั้งสามครั้งและก็ยังไม่เคยชนะน็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนและก็ไม่เคยแพ้น็อกใครเช่นกันนะครับมาเพราะนั้นผมก็เลยอ่านว่ามวยคู่นี้สู้กันอย่างห้ายกเพราะต่างฝ่ายต่างไม่เคยน็อกใครนั่นเองมีแต่โดนน็อกนะครับนะพอไม่เคยน็อกใครไม่เคยน็อกใครมาเจอกันก็แสดงว่าอาวุธมวยต่างฝ่ายต่างก็ไม่หนักเพราะฉะนั้นผมดูว่าน่าจะยืนระยะอยู่ได้ด้วยกันทั้งคู่นะครับนะรู้ข้อมูลแบบนี้เราก็สามารถที่จะวางแผนการลุ้นการเชียร์ได้นะครับนะผมเองก็จะวางแผนให้กับสมาชิกว่ายกที่หนึ่งควรจะเข้าแบบไหนอย่างไรนะ มีราคาดีๆให้ออกตัวยกไหนอะไรประมาณนี้นะครับนะเพราะผมอ่านว่ามวยคู่นี้ชกกันอย่างห้ายกเราก็สามารถที่วางแผนเก็บกำไรได้ตลอดเวลานั่นเองนะครับ <coughs> สำหรับทางด้านของด่วนหนึ่งนะครับนะด่วนหนึ่งนี่ก็ ยังไม่เคยมาชกที่ช่องเจ็ดมาก่อนนะครับนะส่วนหน้าของเพชรบุญชอบก็มาชกเพียงครั้งเดียวนะครับสำหรับมวยคู่นี้ผมจะวิเคราะห์กันให้เห็นชัดเจนว่ากระดูกมวยบมวยการผ่านมวยของทางด้านเพชรบุญชอบนั้นดีกว่าทางมวยซ้ายนั้นชัดเจนกว่าอาวุธมวยของทางด้านทั้งคู่ก็ไม่หนักแรงนะครับนะแต่ว่าในเรื่องของเหลี่ยมตัวนี่ทางด้านของเพชรบุญชอบเป็นมวยที่เหลี่ยมหักล้มเททิ้งเก่งนะคู่ชกจะขึ้นเข่าในหักล้มกลิ้งล้มหงายได้ตลอดเกมนะครับนะผมผมก็เลยอ่านว่าน่าจะมีราคาออกนำก่อนนะครับถ้าทางด้านของด่วนหนึ่งซึ่งอาศัยความสดนะอายุสิบเก้าน้อยกว่าประมาณสัก สี่ห้า ปีจะอาศัยความสดบทนี่ผมอ่านว่าไล่แขนขึ้นคอทางด้านของเพชรบุญชอบนั้นยากพอสมควรนะครับนะเพชรบุญชอบจะหมดแรงให้ขึ้นคอตีได้นี่ก็คงจะปลายยกสี่นะครับนะก็เลยอ่านว่าเข้าเพชรบุญชอบก่อนออกตัวได้ก่อนนะครับที่ตัวชอบกันช่างยังชอบไปที่เรื่องของเพชรบุญชอบสอผาราชนะครับ คู่ที่สี่ครับซึ่งเป็นคู่เอกของรายการในวันนี้ครับเป็นการชิงแชมป์ว่างด้วยนะครับนะเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงเพชรทองหล่อศิษย์หลวงพี่น้ำฝนพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินจอมผ้าเบรกของเพชรมวยคู่นี้ชกกันพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ สำหรับทางด้านของฝ่ายแดงเพชรทองหล่อก็เป็นมวยซ้ายครับรูปร่างนี่ก็ดูว่าจะสูงยาวใกล้เคียงกันนะครับนะทรงมวยก็ประเภทฝีมือบูบุญเข่าในลุกรับได้เก็บกันวุฒทำได้ดีมีทั้งนอกปิดไหนชกวงในเก่งกว่าวงนอกทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงตลอดเกมนะครับ แล้วก็เป็นมวยที่หัวจิตหัวใจดีแพ้นอกยากก็เลยอ่านว่าน่าจะสู้กันอย่างห้ายกวัดใจกรรมการ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของธนาเพชรทองหล่อศิษย์หลวงพี่น้ำฝนปัจจุบันอายุ ยี่สิบสี่ ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนจากบุรีรัมย์กระดูกมวยก็ชกมาประมาณสัก เจ็ดสิบ กว่าไฟซ้อมอยู่กับอันสุขุมวิทหรือเปล่าหรือว่าซ้อม พี เค ก็เดี๋ยวจะ ติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับนับไปก็หกสิบสี่กิโลกรัมเวทชกประจำก็หนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ปีหกเจ็ดนี่ชกไปแล้วสามครั้งก็ชนะหนึ่งครั้งแล้วก็แพ้คะแนนสองครั้งครับชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี่สี่สิบห้าครั้ง น็อกคู่ชกห้าครั้งและก็เคยแพ้น็อกเพียงหนึ่งครั้งในยกที่สามวันนั้นก็โดนศอกนะครับนะก็การแพ้น็อกเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายนหกสองนะครับนะก็ผ่านมาประมาณเจ็ดปีแล้วที่ทางด้านของเพชรทองประมาณ หกเจ็ด ปี ปีนี้หกเจ็ดนะครับนะก็ประมาณ ห้าหก ปีนะครับที่ทางด้านของเพชรทองหล่อไม่เคยแพ้น็อกใครอีกเลยผมก็เลยอ่านว่าเพชรทองหล่อน่าจะยืนระยะได้ห้ายกในนัดนี้นะครับเคยชกที่ช่องเจ็ดมาแล้วสี่ครั้งนะก็ชนะคะแนนสองครั้งแล้วก็แพ้คะแนนสองครั้งล่าสุดนี่นะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินจอมผ้าเบรกคอมแพคจอมนี่จอมนี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างก็สูงยาวเท่าเท่ากันทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในครับรู้ครับได้เก็บกันวุฒิทำได้ดีมีทั้งนอกปีทั้งในชกวงนอก วงในก็ดูว่าจะเก่งใกล้เคียงกันนะแต่ว่าประกบในนี่ผมดูว่าจอมก็ถือว่าตีเข่าได้ดีแล้วก็มีเหลี่ยมหักลงเตะทิ้งเก่งเช่นกันนะครับ ข้อมูลทางเทคนิคของจอมปัจจุบันอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีก็อ่อนกว่า สาม ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ก็ประมาณหนึ่งเซนก็ถือว่าปาดหัวตัวเท่าจากสุราษฎร์ธานีกระดูกมวยก็ประมาณเจ็ดสิบกว่าไฟเท่ากันเวทชกประจำก็หนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ปีหกเจ็ดชกไปแล้วสองครั้งก็แพ้ทั้งสองครั้งแต่ว่าชกมวยสามยกนะครับนะชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้สามสิบห้าครั้งน้อยกว่าทางด้านฝ่ายแดงสิบครั้งก็ชนะน็อกคู่ชกสองครั้งในยกที่สองกับยกที่สี่และก็เคยแพ้น็อกหนึ่งครั้งในยกที่สามนะครับนะเคยชกที่ช่องเจ็ดมาทั้งหมดในห้าครั้งก็ชนะคะแนนสามครั้งและก็แพ้สองครั้งนะครับนะห่างหายจาก มวยไทยห้ายกไปประมาณสักหกเดือนกว่านะครับ สำหรับมวยคู่นี้ครับมวยคู่นี้ขึ้นไปในรูปร่างในปาดหัวตัวเท่ากันเลยนะครับนะทางด้านของเพชรทองหล่อก็ประเภทเตะซ้ายแล้วพับเตะซ้ายแล้วคานะวงนอกนะแล้วก็ปล้ำในก็ปล้ำรัดมาตีขวางในสั้นดันแทงแต่ทรงมวยความแข็งแกร่งดูว่าจะอ่อนแอนไปนิดหนึ่งนะโดนคือหัวใจดีก็จริงแต่ว่าเวลาโดนอาวุธหนักๆนี่ก็จะมีวูบวาบหน่อย ส่วนทางด้านของจอมพรัญชัยนี่ก็คงจะปักหลักนะคงจะปักหลักแล้วก็ใช้ลูกแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับนะเตะออกแต่ละทีเตะแต่ละดอกออกแต่ละแข้งนี่ก็ถือว่าน่าลุ้นน่าเชียร์เลยนะครับนะในเรื่องของความแข็งแกร่งแข็งแรงข้อแขนอะไรต่างๆนะเวลาประกบในก็คงจะไล่แขนขวางในสะดันแทงสู้กันไปสู้กันมาอยู่ที่ว่าใครจะแฟบก่อนกันนะครับนะส่วนตัวผมก็ยังเห็นว่ามวยทรงเนี้ยมันมวยชิงแชมป์นะครับก็ต้องอยู่ที่วาสนาของตัวนักมวยด้วยแต่ถ้าว่ากันที่ยอดฝีมือที่ฝีมือของนักมวยนี่ผมก็ยังดูว่าทางด้านของจอมน่าจะได้เปรียบในเรื่องของความแข็งแกร่งแข็งแรงของข้อแขนของสภาพร่างกายในช่วงท้ายๆนะครับนะชี้ตัวชอบกันช่างก็ยังชอบไปที่ทางด้านของจอมพระเบกคอมเพล็กนะครับก็ครบถ้วนกันทั้งสี่คู่ครับสำหรับรายการมวยช่องเจ็ดอัปเดตข้อมูลมวยล่าสุดแล้วนะครับนะแล้วก็เดี๋ยววัน วันชั่งนะครับวันชกวันอาทิตย์เนี่ยผมก็จะมาขึ้นคลิปฟันธงหลังชั่งหลังจากที่นักมวยชั่งน้ำหนักเสร็จกันเรียบร้อยว่าผมจะออกใบเขียวแบบไหนอย่างไรสมาชิกผมจะได้ลุ้นเชียร์แบบไหนอย่างไรนะครับนะซึ่งท่านเองที่อยากจะฟังผมภาคมวยก็ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด แปด นะครับ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด แปด นะครับนะมาฟังกันว่าทำไมผมภาคมวยถึงมีคนฟังถึงหกร้อยกว่าคนทำไมผมถึงภาคมวยในเวทีได้เป็นปีที่สิบสองติดต่อกันแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นผมจะต้องมีดีอะไรสักอย่างอย่างแน่นอนไม่งั้นคงไม่มีใครฟังผมนะครับก็ขอทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ